สวัสดีครับผมวันนี้ครับอยู่ที่บริษัทเอกซาวด์สาขาสอง วันนี้เรากำลังเริ่มทำกำแพงกั้นดินครับเพื่อจะลงสาขาต่อไปครับผมครับจุดนี้เราทำอะไรบ้างครับหนึ่งครับเซเว่นครับจะมีเซเว่นอยู่ข้างหน้าครับผมเซเว่นอยู่ข้างหน้าสองครับร้านขายอุปกรณ์เครื่องเสียงครับผมครับของบริษัทเอกซาวด์ครับ ตรงนี้เราจะขายทุกยี่ห้อทุกอย่างทุกแบรนด์อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าแอร์พัดลมตู้เย็น ครบทุกอย่างเครื่องเสียงทุกค่ายทุกยี่ห้อจะขายอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับสำหรับตรงนี้ครับพร้อมด้วยอะไรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลำโพงทุกยี่ห้อครบทุกอย่างสำหรับตรงนี้ครับผมครับสองไม่ได้ครับผมทำพูลวิลล่าอยู่ข้างหลังครับพูลวิลล่าคือจะมีบ้านหนึ่งหลังแล้วก็สระว่ายน้ำอีกหนึ่งอันครับผมครับเป็นสี่หลังที่เราวางแผนไว้ครับผมที่เราวางแผนไว้ตอนนี้ครับผมเพื่อลูกค้าที่มาซื้อเครื่องเสียงเอกซาวด์ครับผมมีที่พักให้ด้วยมีพูลวิลล่าให้ด้วยครับอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราออกแบบไว้ครับต่อมาครับก็จะมีร้านกาแฟครับผมแล้วก็มีร้านอาหารด้วยสลับตรงนี้ครับผมมาซื้อเครื่องเสียงก็มีอะไรกินครบทุกอย่างครับผมครับทีนี้นี่อยู่จุดไหนครับผมครับนี่เส้นเส้นนี้คือเข้าไปชัยภูมิครับผมจากนี้ไปชัยภูมิก็ประมาณ สามถึงสี่ โลเองนะครับนี่ข้างฝั่งนู้นครับเป็นบ้านหนองแวงครับผมฝั่งนี้เป็นบ้านนางเมงครับผมครับบริษัทเราก็อยู่ตรงหลังป่านะครับผมเอาง่ายๆบริษัทอยู่หลังป่าตรงนี้นะครับผมครับที่ที่ตั้งบริษัทสาขาหนึ่งอยู่หลังป่าครับแต่การเดินทางครับต้องอ้อมครับอ้อมนู้นมาเข้าข้างหน้าครับผมครับในอนาคตเราจะซื้อที่ครับแล้วก็ทำทางไปข้างหลัง <laughs> เพื่อจะไม่ได้อ้อมรถครับผมครับตอนนี้ครับนี่ฝั่งนี้ก็กำลังเริ่มทำกำแพงอยู่นะครับผมกำแพงกั้นดินครับผมเพราะว่าฝั่งนี้ถมสูงมากครับนี่ฝั่งนี้ถมสูงเกือบสองเมตรนะครับอันนี้แค่เมตรเดียวครับนั่นหลังที่ครับผมครับไปไปชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงมายังไงครับผมนี่พายดูงานติดป้ายครับ โอ้โอ้โอ้ แล้วก็จุดนี้อาจจะมีการ demo เสียงอาจจะมีการเปิดสอนจูนตู้จูนอะไรครับก็หลายอย่างครับที่เราวางแผนไว้สำหรับบริษัทสาขาสองเราตรงนี้ครับผมครับ นี่ครับทีมช่างเราก็กำลังรอป้ายครับไม่รู้ว่ารออะไรครับผมตอนนี้รออะไรครับผม
รอคีนครับรอคน
ไม้ไม้นี่ขโมยมาจากไหนครับไม้นะครับ
ของเพื่อนนี่ครับ
ของเพื่อนนี่แหละโอ้โหขโมยไม้อีก <laughs> มีดรุ่นอะไรครับโอ้โหหาซื้อที่ไหนครับมีดรุ่นนี้มีดตัดลวดครับหาซื้อที่ไหนครับ
รุ่นนิโต้ครับ
โอ้โหมีดตัดลวด วันนี้ครับก็มาจ่ายเงินค่ากำแพงครับผมเฉพาะค่ากำแพงกั้นรั้วครับ เกือบครึ่งล้านครับสี่แสนกว่าครับผมตอนแรกงบหกสิบเมตรครับนู่นช่างทำเต็มครับผมขอบคุณครับผมครับผมก็รอติดตามชมครับบริษัทเอกซาวด์สาขาสองครับผมติดถนนสี่เลนครับชัยภูมิขอนแก่นครับห่างจากชัยภูมิแค่ สามถึงสี่ โลเท่านั้นสำหรับเส้นนี้ครับผมครับเส้นนี้ไปชัยภูมินะครับผมเส้นนี้ชัยภูมิครับเส้นนี้ก็ไป